อืม
เราจะต่อสายไปที่โฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
พลตำรวจตรียิ่งยศเทพจำนงค์นะคะสวัสดีค่ะท่านโฆษกคะ
สวัสดีฮะท่านโฆษกฮะ
สวัสดีครับพี่ดนัยครับสวัสดีครับคุณหมอรัตน์ครับ
ครับเข้าสู่ประเด็นเลย
ค่ะ
ขอประเด็นที่สองพลิกมาเป็นประเด็นแรกก่อนนะครับครับ
ครับ
ท่านโฆษกได้เห็นแชทหลุดสองชิ้นที่ อัจฉริยะเขาเอามาโชว์เมื่อวันที่เก้าแล้วนะครับได้เห็นแล้วนะ
ครับผมเดี๋ยวสักครู่ครับพี่พี่นายคืองี้ แชทที่พี่ดนัยนำเสนอเมื่อกี้เนี่ยเป็นเอกสารที่พี่ดนัยนำมาเสนอนะครับผมไม่ได้เกี่ยวข้องทางกฎหมายนะครับ
โอเคเข้าใจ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 ก็อย่างนี้ฮะคืออย่างนี้ฮะผมทวนอีกครั้งนะฮะท่านโฆษกได้เห็นแชทหลุดสองชิ้นที่อัจฉริยะเขาเอามาโชว์เมื่อวันที่เก้าแล้วนะ
ครับผมครับผม ครับผม
โอเค มันเป็นส่วนหนึ่งของ แชทที่คุยกันยาวแชทที่เขาคุยกันยาว ไม่ทราบว่าท่านโฆษกได้เห็นฉบับเต็มหรือยังฮะ
ก็พอจะได้ดูบ้างครับ
อืม
ได้เห็นแล้วนะฮะ
ครับผม
ได้เห็นฉบับเต็มแล้วนะฮะ
ครับครับ
ฉบับเต็มนี่เป็นการแชทคุยกันระหว่างผู้ชายสองคนใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
คนหนึ่งเกี่ยวข้องกับสำนวนคนหนึ่งไม่เกี่ยวข้องกับสำนวนใช่ไหมฮะ
อ่าอันอันที่เอาขึ้นหน้าจออยู่ใช่ไหมครับ
ของของของอัจฉริยะของอัจฉริยะสองชิ้นนั้น
อันนี้คือที่คุณอัจฉริยะมาเปิด
ของอัจฉริยะสองชิ้นนั้นเขาตัดตอนมาจากชุดเต็มคำถามของผมก็คือท่านโฆษกได้เห็นชุดเต็ม
ฮะ ครับ
แล้วใช่ไหมโอเค
เห็นแล้วครับ
ได้เห็นนะ ถามต่อไปว่าไอ้ชุดเต็มที่ได้เห็นแล้วนั้นมันเป็นการแชทคุยกันระหว่างผู้ชายสองคนใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
คนหนึ่งอยู่ในสำนวนเอ่อคนหนึ่งเกี่ยวข้องกับสำนวนคนหนึ่งไม่ได้เกี่ยวข้องกับกับสำนวนใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
อืม
เป็นหมอด้วยกันทั้งคู่ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
เขาคุยอะไรกันนะ
คือเขาเป็นการหารือทางเทคนิคนะครับคือหมอท่านหนึ่งเนี่ยเป็นหมอที่อาจจะไม่ได้มีอำนาจหน้าที่และความรับผิดชอบทางกฎหมายแต่
อ๋อ
ครับ
บังเอิญเนี่ยท่านมีเอกสารวิจัยหรือว่าท่านมีเอกสารที่ ทำเกี่ยวกับเรื่องนี้อยู่นะครับก็เลยเบื้องต้นเนี่ย
ครับ
ทางตำรวจก็อาจจะได้มีการไปหารือเพราะว่าการแสวงหาข้อเท็จจริงหาพยานหลักฐานเนี่ยเพื่อพิสูจน์ความผิดนะเป็นหน้าที่ของนักสืบก็อยู่แล้วนะครับเขาก็ไปหามาว่าใครคือผู้เชี่ยวชาญในแต่ละด้านเขาก็ไม่ได้ถามคนเดียวเขาถามกอไก่ขอไข่ก็ถามไปเท่าเท่าที่ก็จะหาได้ในประเทศนะครับ
ครับ โอเค ครับ
อืม
ครับ
แล้วก็เขาก็คุยกันมาส่วนหนึ่งนะครับหลังจากนั้นเนี่ยทาง
ครับ
หลังจากนักสืบก็คุยกับหมอคนที่หนึ่งแล้วคนที่ถูกอ้างอิงเนี่ยที่บอกที่บอกไม่ได้มีอำนาจหน้าที่ทางกฎหมายเนี่ยครับแล้วเวลาต่อมาหมอสองหมอหมอที่เขามีอำนาจหน้าที่ทางกฎหมายเขาก็มาคุยกันกับหมอคนคนที่ว่านี้ด้วยนะครับก็เป็นหมอสองหมอคุยกันครั้งหลังกับว่าหมอหมอกับนักสืบคุยกันครั้งที่หนึ่งครับ
โอเคโอเคไม่เป็นไรเราเอาครั้งที่หนึ่งก่อนครั้งที่หนึ่งมันเป็น
อืม
ครับ
เรื่องหมอกับหมอเขาแชทคุยกัน
ครับ
อัจฉริยะที่ ตัดบางตอนมาโชว์นักข่าวก็ตัดบางตอนจากแชทที่คุยกันระหว่างหมอสองคนในครั้งแรก
ใช่ครับ
โอเค
ใช่ครับ
ประเด็นที่เขาแชทคุยกันมันเป็นเรื่องหารือในทางวิชาการ
ใช่ครับ
ไฮไลท์ที่คุยกันนั่นก็คือตกลงแผลของแตงโมเนี่ยมันเกิดจากใบพัดเรือจริงหรือไม่ ก็คือประเด็นนั้นถูกต้องไหมฮะ
ครับ มันก็คือความเห็นทางวิชาการครับ
โอเคเป็นความเห็นทางวิชาการ
อ่ะ
ครับ
แต่
เดี๋ยวเดี๋ยวผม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 ขอทบทวนนิดหนึ่งเป็นความเห็นของทางวิชาการของหมอนิติเวชที่อยู่ใน
ครับ ครับ
อยู่กับหลักฐานทั้งหมดด้วยตัวเองเป็นผู้พิสูจน์ศพด้วยตัวเอง
ครับ
ค่ะ
กับอีกท่านหนึ่งเป็นความเห็นทางวิชาการกับหมอ หมอที่ไม่หมอนิติเวชแต่ได้รับข้อมูล มาจาก แหล่งอื่นนะครับ
โอเค
อืม
โอเค สรุปก็คือเสียงหนึ่งข้อความหนึ่งนั้นก็เป็นหมอนิติเวชนั่นแหละ
อืม
อีกอีกข้อความหนึ่งนั้นก็เป็นหมอนอกหน่วยนั่นแหละก็เขา
อืมแต่มี
ใช่
คุยกัน
ข้อมูล
ครับ
เขาหารือกัน
อืม
ครับ
แต่แต่แต่สาระที่เขาโต้ตอบกันที่เขาแลกเปลี่ยนกันที่เขาหารือกัน มันแรงนะพูดกันถึงเรื่องตำรวจ รับสารภาพว่าได้ทำอะไรบางเรื่องบางราวที่มันไม่ถูกต้อง
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะอธิบายคำว่ารับสารภาพนะครับ
ค่ะ
ครับ
คำว่ารับสารภาพเนี่ยหมายความว่าอย่างนี้ครับรับสารภาพเนี่ยเป็นเรื่องที่เกิดความผิดพลาดในการนำภาพไปใช้ประกอบการแถลงข่าวที่เป็นภาพที่อาจจะไม่ถูกต้อง
ครับ
อืม
ตรงนี้สังคมก็รับรู้อยู่แล้วนะครับแล้วก็ตำรวจภูธรภาคหนึ่งก็ออกมาแถลงข่าว
ครับ ครับ
เรื่องความผิดพลาดครั้งนี้นะครับหลังจากนั้นเนี่ยท่านผบตร
ครับ
ก็ได้สั่งการให้ตำรวจภูธรภาคหนึ่งรายงานชี้แจงซึ่งเรื่องนี้สังคมรับรู้หมดเป็นการรับผิดรับสารภาพในเรื่องนี้มากกว่าที่จะผิดในเรื่องการสืบสวนการสอบสวน
ครับ ครับ โอเค
สอบสวนมันคนละเรื่องกันนะครับ
ครับครับเข้าใจว่าในแชทชุดเต็มเนี่ย พูดกันหลายประเด็นทั้งประเด็น Presentation ในวันแถลงสรุปสำนวนที่มีข้อผิดพลาด
ครับ ครับ ครับ
เรื่องไปหยิบฉวยเอาภาพจากต่างประเทศที่มันไม่ถูกต้องที่มันไม่เกี่ยวมาใช้ประกอบในการสรุปในการแถลงอันนั้นโอเคชัดเจน
ครับ ครับใช่ครับ
แต่แต่ในแชทชุดเต็มยังพูดถึงเรื่อง เอ่อความเห็นที่ยังแย้งกันอยู่เยอะพอสมควร ในเรื่องของการสรุปว่าแผลของแตงโมเกิดจากใบพัดเรือจริงหรือไม่ใช่หรือเปล่าย้อนแย้งกันขาซ้ายขาขวาหน้าหลังอะไรก็แล้วแต่
ครับ ครับ ครับ
ประเด็นนั้นประเด็นนั้นท่านโฆษกจะอธิบายอย่างไรดีครับ
คืออย่างนี้ฮะ
อืม
พยานผู้เชี่ยวชาญเนี่ยเวลานี้มีการสอบไปแล้วสิบหกปากนะครับ
อืมอืมอืม
คือการแสวงหาผู้เชี่ยวชาญที่จะมา เอาความเห็นมาประกอบสำนวนการสอบสวนเนี่ยเราไม่ได้เอามาแค่คนเดียวครับ
อืม ฮะ
การถามความเห็นคนที่หนึ่งคนที่สองคนที่สามแล้วเอามาประกอบสำนวนเนี่ยมันก็จะต้องสอดคล้องกับพยานแวดล้อมอย่างอื่นด้วย
ครับ ครับ
ค่ะ
ประกอบกับ พยานทางกล้องพยานทาง จี พี เอส พยาน
ครับ
บุคคลเอามาประกอบกัน
ครับ
อะไรที่มัน สามารถ สอดคล้องกันได้กับพยานตัวอื่นพนักงานสอบสวนก็จะเก็บรวบรวมมาเข้าสำนวนตรงนั้นนะครับ
ครับ ครับ
อืม
ซึ่งความเห็นแย้งไม่ใช่เรื่องผิดแต่ว่าเห็นแย้งแล้ว บอกว่าคนอื่นเห็นผิดผมว่าก็น่าจะเป็นเรื่องพิจารณาแล้วว่า
ครับ
เอ่อมันมันควรจะเอามาบอกไหมว่าคนอื่นเห็นไม่ถูกเป็นเรื่องที่ผิด
ครับ ครับ ครับ
เห็นคนอื่นเห็นเห็นเห็นไม่เหมือนตัวเองเป็นเรื่องที่ผิดอันนี้อัน
ครับ ครับ
อืม
นี้ผมว่ามันก็ไม่แฟร์เหมือนกันครับ
โอเคเข้าใจเข้าใจ
อ่านนี้
มันมีอีกหนึ่งข้อความที่สังคมกำลังฟุ้งซ่านนะครับ
ครับ
หมอที่อยู่นอกหน่วย เขาแชทว่าเขาบอกว่าเขาก็คือตำรวจชั้นผู้ใหญ่จากภูธรภาคหนึ่ง
ครับ
เขาชวนผมไปแต่ผมไม่ไป
ครับ
เขาปักธงแล้วไปก็เถียงไม่ได้กลายเป็นผู้
ครับ ครับ
สนับสนุนเสียอีกผมดีใจที่ท่านหมายถึงหมอนิติเวชไม่ได้เป็นทีมเดียวกันกับตำรวจภาคหนึ่ง
ครับ ครับ
ข้อความอย่างนี้จะให้สังคมเข้าใจว่ายังไง
อืม
คืออย่างนี้ไอ้ข้อความเนี่ยมันเป็นเรื่องคนสองคนคุยกัน
ห้าห้าห้า
ผมก็ไม่รู้ข้อเท็จจริงเป็นอย่างไรนะครับ
ห้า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 
แต่ถ้าเกิดผมจะเอาข้อความที่เป็นประโยชน์ กับผมเองผมบอกว่าผมดีใจที่ท่านไม่ได้เป็นทีมเดียวกับตำรวจต้องหนึ่งก็ดีนะครับก็สนับสนุนการทำงานของนิติเวชว่า
ห้า ห้า ห้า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  โอเค โอเค
เป็นเรื่องที่ทำตามจรรยาบรรณแพทย์ทุกอย่าง
โอเค โอเค
ก็ถูกต้องแล้วนะครับและผมก็ยืนยันว่าแพทย์ที่นี่ไม่มีใครสั่งได้นะครับ
โอเค โอเคโอเค
ค่ะ
คราวนี้มันอยู่ที่การตีความสาระที่เขาแชทคุยกันแล้วล่ะจะตีความอย่างไรจะ
ครับ
อืม
ถอดรหัสมันอย่างไรถอดรหัสแบบแบบแบบท่านโฆษกถอดรหัสแบบอัจฉริยะอาจจะไปกันคนละทางถูกไหมฮะ
ครับ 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 อ่าเดี๋ยวนะฮะคนจะถอดรหัสเนี่ยนะครับผมก็ว่า ก็คือคนที่อยู่ในกระบวนการยุติธรรมที่มีอำนาจหน้าที่และความรับผิดชอบเวลานี้สำนวนถูกส่งไปที่ท่านอัยการแล้ว
ครับ
อัยการก็คงจะเป็นคนถอดรหัสตรงนี้แล้วก็คงจะเป็นคนสรุปเพื่อสั่งคดีทีว่าจะไปทางไหนกันแน่นะครับ
โอเค โอเค โอเคโอเคถ้าพูดถึงอัยการก็ดีนะฮะอีกหนึ่งประเด็นต้องถาม
ครับ
อัยการจังหวัดนนท์ สั่งตำรวจสอบเพิ่มยี่สิบประเด็นสังคมตกใจสังคมแปลกใจสั่งสอบเพิ่มยี่สิบประเด็นแสดงว่าสำนวนมันมีปัญหาหรืออย่างไรขณะเดียวกัน
ครับ คืออย่างนี้
ขณะเดียวกันก็ได้เรียกหมอนิติเวชหมอหมอนิติเวชและหมอนิติวิทยาศาสตร์สองทีมด้วยกันไป
อ่ะ
ไปให้ข้อมูลห้า
ชี้แจง
ครับ
ชั่วโมง
ตามข่าวระบุว่าห้าชั่วโมง สังคมก็ยิ่งคาใจหนักขึ้นไปอีกเชิญฮะเชิญจะ
ครับ
อ่ะอธิบายอย่างไรดี
อธิบายอย่างไรฮะเชิญ
อ่ะ
คะอืม
เชิญฮะ
เอาประเด็นที่หนึ่งก่อนนะครับ
อ่ายี่สิบประเด็นอ่ะ
เรื่องยี่สิบประเด็นก่อน
ฮะ
ยี่สิบประเด็นเนี่ยผมจะให้ความเห็นเป็นสามประเด็นนะครับ
ฮะ
ค่ะ
ประเด็นที่หนึ่งคือก็เป็นปกติในกระบวนการยุติธรรมนะครับหลังจากพนักงานสอบสวนสรุปสำนวนส่งอัยการแล้วนะครับอัยการเนี่ยเป็นเหมือนกับครูคอยตรวจข้อสอบ
ครับ
ของนักเรียนนะครับ
ครับ
ก่อนจะถึงกระบวนการสั่งคดีนะครับอันนี้การสั่งสิบประเด็นยี่สิบสามสิบที่เป็นเรื่องปกติที่เราทำงานกันอยู่แล้วนะครับถ้าท่าน
ครับ
ค่ะ
อัยการเห็นว่าอาจจะ ได้ข้อมูลไม่ครบถ้วนต้องมาเติมเต็มในฐานะของคนที่เป็นครูเนี่ยก็คงจะมีสายตาต่างจากคนที่เป็นนักเรียนว่าเออตรงนี้น่าจะครบถ้วนกว่านะ
ครับ
วัตถุพยานบางอย่างน่าจะมาประกอบหรือว่าประเด็นนี้ที่ยังยังไม่เคลียร์อธิบายยังยังไม่กระจ่างชัดเรื่องบางบางทีเนี่ยเป็นการสอบปากคำผู้เชี่ยวชาญที่มันเป็นศัพท์เทคนิคอะไรเนี่ยท่านก็ให้สอบเพิ่มเติมได้นะครับอันนี้เป็นเรื่องที่หนึ่งเรื่องที่สองเนี่ยคดีเนี่ยเป็นที่สนใจของประชาชนซึ่ง
ครับ ครับ อืม อืม
อัยการผู้ใหญ่เนี่ยท่านลงมาดูคดีนี้เองนะครับเพราะว่าท่านเห็นว่าเป็นคดีที่ประชาชนให้ความสนใจมากและในที่เกิดเหตุเนี่ย ไม่มีหลักฐานชี้ชัดว่ามันเกิดเรื่องอะไรกันแน่นะครับเราได้อาศัยพยานแวดล้อมพยานวัตถุต่างๆ
ครับ ครับ ครับ
คำให้การพยานบางคนเท่านั้นเองเพราะฉะนั้น
อืม
เรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญซึ่งอัยการผู้ใหญ่ของสำนักงานอัยการนนทบุรีเนี่ยท่านลงมาดูด้วยตัวเองเพราะฉะนั้น
ครับ ครับ โอเค
ความพิถีพิถันรอบคอบมันย่อมมีเป็นธรรมดานะครับและประเด็นสุดท้ายนะครับสังคมให้ความสนใจมากสังคมยังสงสัยสิบยี่สิบสามสิบสี่สิบประเด็นเพราะฉะนั้นการที่อาจารย์ท่านอัยการจะสงสัยเป็นยี่สิบประเด็นเนี่ยผมว่าไม่ใช่เรื่องผิดปกติเป็นเรื่องปกติของการทำงานร่วมกันอยู่แล้วนะครับ
โอเคโอเค ครับ ครับ ครับครับ
อืม
ตอนนี้มาถึงประเด็นที่ว่าสอบหมอห้าชั่วโมงหกชั่วโมงเนี่ยนะครับ
ครับ
ค่ะ
ผมเรียนให้ทราบว่า หมอทั้งหมดเนี่ยมีทั้งหมดเจ็ดคนนะครับเป็นแพทย์จากนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจหนึ่งคนแล้วก็จากนิติวิทยาศาสตร์หกคนนะครับ
ครับ ครับ
เวลาที่อัยการเนี่ยเชิญมาพบคือ สิบสามนาฬิกา จบเวลา สิบแปดนาฬิกา
ครับ
ไอ้คำว่า สิบสามถึงสิบแปด เนี่ยไม่ใช่ว่ามานั่งสอบพิมพ์ดีดกัน ตั้งแต่ สิบสามนาฬิกานะครับก็คงมีการพูดคุยทำความเข้าใจกันก่อนเพราะว่าบางประเด็นเนี่ยมันต้องมีความพูดคุยทำความเข้าใจทีนี้วิธีการสอบสวนน่ะมันคือการสอบถามและพิมพ์ในใบคำให้การนะครับ
อืมอืม
โดยปกติแล้วเนี่ยสมัยผมเป็นเด็กๆเนี่ยสอบวันหนึ่งบางทีคนหนึ่งยังไม่จบเลยฮะสองคนนี่ถ้าเกิดทำจบในวันเดียวเนี่ยถือว่าก็เก่งพอสมควรเลยนะฮะทีนี้
อืม อืม ฮะ
อืม
สอบไปด้วยพิมพ์ไปด้วยแล้วมันเป็นศัพท์เทคนิคทางการแพทย์ไปด้วยเนี่ย
พิมพ์ไปด้วยอ๋อ
ครับ
กับเวลาอย่างเงี้ยคนเจ็ดคนเนี่ยผมคิดว่าผมต่อให้สอบตั้งแต่บ่ายบ่ายโมงตรงเลยก็ได้นะครับถึงหกโมงเย็นเนี่ยผมคิดว่าเป็นเป็นเวลาที่ปกติมากๆเลยครับแล้วมันเป็นศัพท์เทคนิคที่ต้องการคำอธิบายเพิ่มอยู่แล้วเนี่ยเพราะฉะนั้น
ครับ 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 ครับ
มันก็เป็นเรื่องปกติที่การสอบสวน ผู้เชี่ยวชาญทางการแพทย์และใช้วิธีการสอบแบบพิมพ์ไปด้วยถามไปด้วยเนี่ยมันคงต้องใช้เวลาแน่ๆไม่ใช่เรื่องผิดปกติแต่อย่างใดครับ
ครับ โอเค
อ่ะตำรวจบอกไม่ผิดปกติค่ะอืม
โอเคเอาละครับ ครับ ขอบพระคุณมากครับ ท่านโฆษกครับขอบพระคุณ
ครับผม
ขอบพระคุณนะ
ครับ
ครับ
คะ
ครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ค่ะท่านโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะคะ
ครับสวัสดีครับ
พลตำรวจตรียิ่งยศเทพจำนง สรุปทั้งสองประเด็นไม่ผิดปกติ ห้า ชั่วโมงก็ไม่ผิดปกติ ยี่สิบ ประเด็นที่อัยการจะตั้งก็เป็นเรื่องธรรมดา
ย้อนกลับไปเรื่อง แชทหลุดแชทลับ
ค่ะ
เอาเป็นว่าท่านโฆษกท่านก็ confirm นะ เอกสารที่อยู่ในมือของเรา
อืม
ที่เรามีท่านโฆษกก็มี
ก็ได้อ่านแล้วด้วย
แล้วก็ได้อ่านแล้วด้วย
ใช่ ได้อ่านแล้วด้วย
สอดรับกันว่าเป็นการแชทคุยกันระหว่างหมอสองคน
เป็นการหารือ
หมอในหน่วย หมอนอกหน่วย
ใช่ เป็นการปรึกษาหารือ อืม
มันอยู่ที่การทำความเข้าใจกับข้อความที่เขาคุยกัน
อืม
ที่เขาคุยกันอย่างเงี้ย ที่เขาแลกเปลี่ยนทางวิชาการกันอย่างเนี้ย
ค่ะ
ถ้าอัจฉริยะอ่าน อัจฉริยะก็ตีความไปอย่างหนึ่ง
อืม
แต่ว่าทางตำรวจเขาอ่านเขาก็เข้าใจไปอย่างหนึ่งหรือเปล่า
อืม หรือเรียกสองหมอมาคุยเลยว่าวันนั้นที่คุยกันเนี่ยสื่อสารอะไร <chuckles>